การเกิดใน31ภพภูมิเนี่ยนะไม่ใช่หนทางแห่งการพ้นทุกข์มันยังต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้น นะเห็นไหม เพราะคุณอยากจะพ้นเวียนว่ายตายเกิดต้องไปสู่อีกสภาวะหนึ่งเขาเรียกนิพพาน เพราะนิพพานจึงไม่ใช่ทั้งกุศลและ อกุศล ใช่ไหมเป็นกลางเลยเห็นไหม เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ถ้าคุณมีทิฏฐิมีความเห็นว่า ฉันจะเอาแต่กุศล อกุศล นะถือว่าเป็นคนละพวกกันนะต่อต้านเลย จิตที่คุณต่อต้านอย่างเงี้ยยังไงยังไงก็ไม่บรรลุธรรม คุณต้องฝึกถึงขั้นว่าจิตของคุณเป็นกลาง หมายความว่า คุณสร้างบุญสร้างกุศล นะเพื่อที่จะไม่ให้อกุศลเนี่ยมันเข้ามาครอบงำอย่างที่ผมบอกว่าสองด้านของเหรียญเดียวกันไงคุณพยายามหงายเอาเหรียญด้านดีขึ้น ไอ้ด้านชั่วมันก็อยู่ข้างล่าง มันโชว์อะไรไม่ได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ดีเราหยุด ไอ้ด้านชั่วข้างล่างมันก็โผล่ขึ้นมาไอ้ด้านดีก็หลบไปอยู่ข้างล่างนะอย่างเงี้ยเป็นต้น เพราะการที่พระพุทธองค์สอนให้สร้างนำมันทำกุศลนะก็คือทำดีแล้วก็ละชั่ว นะแต่เราเนี่ย ชอบ ยึดแค่สองตัวนี้คือทำดีละชั่วลืมข้อ3ในโอวาทปาติโมกข์ต้องมีข้อ3คือต้องทำจิตให้ ผ่องแผ้ว จิตที่ผ่องแผ้วก็คือจิตที่เป็นกลาง เพราะว่าถ้าเกิดจิตนะถ้าสมมติเป็นอกุศล มันก็ไม่ผ่องแผ้วอยู่แล้วใช่ไหม ต่อให้จิตเป็นกุศล คุณใหม่ๆนึกว่ามันผ่องแผ้ว เพราะว่ามันเต็มไปด้วยบุญเนี่ยจิตเป็นอะไร เป็นสุขนะสบายใจนะ หารู้ไหมว่าเมื่อไหร่ถ้าเกิดความสบายใจ มันหายวับไปเพราะมีเหตุการณ์มีปรากฏการณ์มีสถานการณ์ที่เกิดสงครามโลกเกิดเชื้อโรคระบาดอย่างแรงแล้วคุณไปติดโรคระบาดเข้ามานะแล้วคุณก็บอกอู้ฉันสร้างบุญมาทั้งชีวิตเลยทำไมมันต้องมานั่งติดโควิดอย่างเงี้ย นะแล้วถึงขั้นว่าลงปอดด้วย จะรอดไม่รอดก็ไม่รู้ แค่นี้ใจของคุณก็อกุศลแล้ว เห็นหรือยังว่าเป็นเพราะใจคุณไปเลือกข้างเพราะสิ่งที่คุณเลือกมันอันตรธานหายไป เขาเรียกว่าวิปริณามทุกข์ มันเป็นทุกข์หนึ่งในอริยสัจข้อหนึ่งนะ ทุกข์ในอริยสัจข้อหนึ่งเนี่ยมี3สถานะนะหนึ่งทุกขทุกข์ทุกข์ตามสภาพสองวิปริณามทุกข์ก็คือว่า ครั้งแรกมันยังไม่ทุกข์เต็มไปด้วยกุศลเต็มไปด้วยบุญเต็มไปด้วยความสบายใจต่อมา พวกสิ่งต่างๆเหล่านั้นอ่ะดีๆเหล่านั้นมาหายไปเพราะเกิดการเปลี่ยนแปลงโดยรอบข้างมันเช่นสงครามเอ่ยเชื้อโรคระบาดเอ่ยแผ่นดินไหวเอ่ยภูเขาไฟระเบิดเอ่ยแล้วคุณก็หงุดหงิดขึ้นมาเลย เพราะสิ่งเหล่านี้หายก็เรียกวิปริณามทุกข์ แล้วก็ข้อ3คือสังขารทุกข์ทุกข์ก็เพราะเกิดจากความคิด เราไปคิดแล้วก็ไปนึกไปปรุงแล้วก็ไปแต่ง นะมันก็เลยนำมาซึ่งทุกข์เพราะทุกข์ในอริยสัจข้อหนึ่งมี3สภาวะ นะ นี่แหละเป็นเพราะจิตมันไม่เป็นกลาง แต่ถ้าจิตเป็นกลางคุณสร้างบุญสร้างกุศลมันถูกต้องแล้วเพื่ออะไรอ่ะเพื่อไม่ให้อกุศลมันครอบงำแต่ในขณะเดียวกันเมื่อคุณสร้างแล้วต้องอย่ายึดติดเด็ดขาด เพราะบอกแล้วว่านิพพานไม่ใช่ทั้งกุศลและอกุศล นิพพานอยู่เหนือบุญเหนือบาปนิพพานไม่มีเกิดไม่มีดับเนี่ยเห็นไหมมันเป็นสภาวะที่สงบนิ่งสันติ นะเย็นตลอดกาลนาน เห็นไหม เนี่ยต้องจับหลักอย่างนี้ให้เป็น นะเป็นการพัฒนาคุณภาพของจิตอย่างนี้ให้เป็นนะว่ามันคืออะไรนะ เพราะฉะนั้นการพัฒนาคุณภาพของจิตอย่างเงี้ยนะพัฒนา จิตมันก็อยู่ที่ เราจะพัฒนาว่าลึกขนาดไหน การพัฒนาทีละ step ทีละ step อย่างนี้แหละเราเรียกมิติคือมิติในความหมายทางจิต นะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณสามารถยกระดับมิติของจิตคุณ ให้สูงขึ้นสูงขึ้น การยกระดับมิติเนี่ยก็คือยกในระดับของ vibration ของการสั่นสะเทือน เพราะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกในสากลจักรวาลเนี่ยสุดท้ายแล้วก็คือ vibration เป็นการสั่นสะเทือน อัลเบิร์ตไอน์สไตน์เป็นคนแรก ที่เมื่อก่อนเราเคยเรียนเรื่องว่าสิ่งทั้งหลายแหล่ในโลกในจักรวาล มันก็มีอยู่แค่สองสถานะคือหนึ่งสสารที่เราเรียกว่า matter สองพลังงานใช่ไหมที่เราเรียนมาตั้งแต่เด็กอะ สสารภาษาอังกฤษก็คือ matter สองพลังงานเรียกว่า energy และทฤษฎีนี้ก็ดำรงเรื่อยมาจนกระทั่งอัลเบิร์ตไอน์สไตน์บอกว่าเฮ้ย แท้ที่จริงแล้วเนี่ยสสารทุกชนิด อนุภาคทุกอนุภาควัตถุทุกวัตถุ ที่แท้แล้วข้างในเนี่ยองค์ประกอบ ข้างในของมันแท้ๆเนี่ยก็คือพลังงาน energy รู้ได้ยังไงอ่ะก็ที่เราเรียนมาเหมือนกัน ว่าถ้าคุณซอยพวกวัตถุที่เป็นสสารเนี่ยนะ ซอยเข้าไปซอยเข้าไปเล็กสุดของมันก็คืออะตอม ใช่ไหม ในหนึ่งอะตอมเนี่ยก็ยังประกอบด้วยนิวเคลียสตรงกลาง มีโปรตอนนิวตรอนวิ่งอยู่ แล้วก็มีอิเล็กตรอนวิ่งอยู่รอบๆนะ เห็นไหมอย่างการวิ่งของโปรตอนนิวตรอนอิเล็กตรอนเนี่ยก็คือวิ่งเป็นพลังงานทั้งเลย นะ และเป็นเพราะมันมีพลังงานมันถึงมีนิวเคลียสเมื่อมีนิวเคลียสมันถึงจะมีตัว particle มีตัวอนุภาคเล็กๆอนุภาคเล็กๆหลายล้านล้านอนุภาครวมกันก็เป็นหนึ่งวัตถุ หนึ่งชิ้น เพราะแท้จริงแล้วมีแต่พลังงาน สสารก็คือพลังงานพลังงานก็คือสสาร ที่สูตรที่ลือลั่นไปเลยทั่วโลกแล้วทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครลบล้างสูตรนี้ได้ก็คือ E เท่ากับ mc square นี่คือสูตรไอน์สไตน์ Energy เท่ากับ mass โดยมีตัวแปรตัวหนึ่งเขาเรียก celerita คือความเร็วแสงยกกำลังสอง ก็คือตัวเนื้อของมันแล้วก็คือ E กับ M เนี่ยแท้ที่จริงสองสถานนี้นะเนี่ยมันเท่ากัน ไม่ได้มีอะไรต่างกัน นะเพราะในสสารก็คือพลังงาน พลังงานที่มันล่องลอยว่างเปล่าสามารถควบแน่นกลายมาเป็นสสาร นะ เห็นไหม เพราะฉะนั้นคือสิ่งเดียวกัน สรุปแล้ว ไอน์สไตน์ก็เลยบอกว่าเฮ้ย ที่แท้นะจักรวาลเรานะหรืออนันตจักรวาลเราเนี่ย จริงๆแล้วมีอยู่แค่สองอย่างเองนะคือหนึ่ง space space คืออะไร อวกาศช่องว่างทั้งหลายแหละ อันเวิ้งว้างกว้างใหญ่ไพศาล กับอีกตัวหนึ่งคือ energy ภายใน space อวกาศอันเวิ้งว้างกว้างใหญ่ไพศาลเนี่ยนะโอ้โห ที่แท้แล้วข้างในก็คือเต็มไปด้วย energy energy มีทั้งสิ่งที่มองด้วยตาเนื้อเห็นก็ได้มองด้วยตาเนื้อไม่เห็นก็ได้มันก็เต็มไปด้วย energy หมด นะ แม้กระทั่งคุณลองดูสิแค่ความร้อนนะ คุณแม่คุณรู้สึกร้อนจังเลย โอ้แต่ไอ้ความร้อนนี่มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะ แต่มันรู้สึกได้ว่ามันร้อนนะ ใช่ไหม มันรู้สึกว่ามันร้อนแหมมันร้อนมันหงุดหงิดใช่ไหม เพราะพวกนี้คือ energy ทั้งนั้น นะ แม้กระทั่งที่ตะกี้เราบอกความโกรธความเกลียดพวกนี้มันก็เป็น energy นะ เป็นเจตสิกธรรมชนิดหนึ่งนะมันเป็น energy ที่อยู่ข้างในนะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันจึงลงเหลือแค่ space กับ energy หมายความว่าไง หมายความว่าสองสิ่งนี้ก็เป็นอิทัปปัจจยตาอีกเหมือนกันแหละ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องเล่นบทบาทคือ energy ทั้งหลายแหล่ energy ข้างในพอมันควบแน่นนะมันก็กลายมาเป็นสสารมีทั้งสสารมีทั้งพลังงานสสารพลังงานแต่ดวงดาวเอ่ยมีทั้งดวงดาวมีทั้งแก๊สมีทั้งออกซิเจนไนโตรเจนแล้วเยอะแยะเนี่ยเต็มไปด้วย ท้องฟ้าในจักรวาลทั้งหมดก็คือมันต้องแล่นอยู่ในอะไรอ่ะโลดแล่นอยู่ในสเปซทั้งสิ้นเลย คืออวกาศอันเวิ้งว้างกว้างใหญ่ไพศาล ถ้าไม่มีสเปซให้มันเล่น สสารและพลังงานมันไม่มีที่ไปแล้วมันจะไปเล่นบทบาทมันที่ไหนอ่ะ ไม่มีเวทีให้มันนะ เวทีของสสารและพลังงานก็คือสเปซ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย เป็นการสอนให้เรารู้ว่าแท้จริงไม่มีอะไร ก็คือตัวกูของกูก็ไม่มีอยู่แล้วตั้งแต่ต้นอย่างที่ตะกี้ยกตัวอย่างไปนะจิตคือธรรมชาติที่รู้อารมณ์มันมีแต่ธรรมชาติ process มีแต่ กระบวนการที่มันดำเนินไปไอ้รู้ก็คือเป็นธรรมชาติที่รู้ไม่ใช่ข้าพเจ้ารู้ในกอไก่รู้นางขอไข่รู้อะไรไม่ใช่ ธรรมชาติที่มันรู้คือสภาวะตัวหนึ่งที่มันรู้เขาเรียกธาตุรู้รู้อะไรรู้สิ่งที่มันมากระทบอะไรอ่ะก็คือกระทบจิตไงจิตก็คืออะไรจิตก็คือธรรมชาติที่มันรู้อารมณ์ไงก็หมุนไปหมุนมาเวียนไปเวียนมาอยู่ตรงเนี้ย นะ เห็นหรือยังว่าอันเนี้ยถ้าเราแค่เข้าใจตรงนี้นะโอ้โหเราจะอะไรอ่ะ เราจะสบายขึ้นอีกเยอะเลยในการบรรลุธรรม แล้วก็ไม่หลงไหลแล้วเข้าใจถึงคำว่าสัมมาคือเสมอ แต่เราไปแปลเป็นชอบนะความคิดชอบ อะไรอย่างเงี้ยดำริชอบ เอาละ อันนี้แหละคือล้วนแล้วแต่นำไปสู่เรื่องของมิติ การศึกษามิติในทางจิต ก็คือการศึกษาว่าคุณจะยกระดับ vibration นะ vibration ผมลบไปยังนะ คุณจะยกระดับ vibration ของคุณเนี่ย ขนาดไหน นะ เพราะสรรพสิ่งทั้งหลายแหล่มันมีแต่ vibration ทั้งสิ้น ในสสารก็เป็น vibration ในพลังงาน เพียวๆของมันก็ vibration ร่างกายเราทุกระบบ ตั้งแต่ศีรษะจดปลายเท้า อวัยวะทุกส่วนในร่างกายนะฮะ32ก็ล้วนแล้วแต่ vibrate ก็คือเป็นคลื่น แห่งการสั่นสะเทือนทั้งสิ้น ที่ตะกี้บอกว่าคลื่นแห่งการสั่นสะเทือนก็เพราะว่าในอวัยวะแต่ละส่วนในเนื้อเยื่อแต่ละเนื้อเยื่อในเซลล์แต่ละเซลล์เนี่ยมันล้วนแล้วแต่สุดท้ายแล้วก็คือมีนิวเคลียสมีโปรตอนมีนิวตรอนมีอิเล็กตรอนวิ่งจีของมันเลย นั่นแหละคือ vibrate วิ่งจีเลยนั่นแหละคือ vibrate นะ คือเกิด vibration ขึ้น เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นการศึกษาเรื่อง vibration ทั้งสิ้น การยกระดับจิต ให้สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น ก็คือยกระดับ vibration ให้มัน ถี่ขึ้นถี่ขึ้นถี่ขึ้น vibration เวลามาสั่นสะเทือนแล้วเนี่ยมันจะออกมาเป็นผลของมันเขาเรียกว่า frequency frequency คลื่นความถี่ สมมติว่าทุกวันนี้เห็นไหมเรามีวิทยุเครื่องหนึ่ง นะเราอยากจะฟังสถานีไหนอ่ะมันจะมีคลื่นความถี่ของมัน นะตั้งแต่ AM ก็เป็นหลักแค่กิโลเฮิรตซ์ ก็คือความถี่แบบอะไรอ่ะแบบไม่สูงมาก ก็ถึงเรียกว่าระบบ AM เป็นระบบ medium wave MW อ่ะเวลาคุณไปดูในวิทยุเนี่ยเขาจะเขียนว่า MW medium wave ใช่ไหม แล้วก็ถ้าอะไรอ่ะถ้าอยากจะ ความถี่ผิดไปจากนั้นก็จะมีพวก short wave SW long wave LW อะไรพวกเนี้ยเนี่ยคุณไปดูในเครื่องวิทยุของคุณดิ short wave นะ long wave อะไรพวกเนี้ยนะ ก็แตกต่างกันไปพวกนี้คือเป็นระบบ vibration สั่นสะเทือนแล้วออกมาเป็น frequency มันจึงเกิดคลื่นกี่กิโลเฮิรตซ์กิโลเฮิรตซ์ถ้าเป็น FM เขาเรียกเมกะเฮิรตซ์เห็นไหมเพราะวิทยุ FM นะมันจึงมีเสียงดีกว่า AM เพราะอะไรอ่ะเพราะการสั่นสะเทือนเนี่ยมันถี่กว่า มันถี่ยิบกว่าเพราะฉะนั้นคุณภาพของเสียงมันจึงดีกว่า AM แต่ข้อเสียของการสั่นถี่ยิบที่มีคุณภาพเสียงดีกว่ามันส่งไม่ได้ไกล พลังงานของมันส่งไม่ได้ไกล มันจะหมดแรงซะก่อนนะมันจึงส่งไม่ได้ไกล มันจะต่างกับ AM เนี่ยนะมันไม่ถี่ยิบ นะแต่มันสามารถไปเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนกับไอ้รถไฟอ่ะนะว่าจะกระฉักจะกระฉักถึงก็ชักไม่ถึงก็มันจะไปได้เรื่อยๆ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 นะเพราะฉะนั้น AM เนี่ยส่งไปได้ไกล FM ส่งไปไม่ได้ไกล AM สามารถส่งได้ถึง77จังหวัดเลยมันแม้กระทั่งเพื่อนบ้านเราเลยอะไรบางทีก็ยังรับได้ แต่ FM เนี่ยมันส่งได้ในพื้นที่จำกัด นะ เขาถึงต้องไปตั้งสถานี relay ก็คือรับสมมติว่าขึ้น FM มันมาถึงแค่จังหวัดนี้นะจังหวัดกอไก่แล้วหมดแรง นะฮะเขาก็ไปตั้ง สถานี relay ก็คือว่าหลังจากรับขึ้นเรียบมาจากต้นทางแล้วเนี่ยให้สถานีกอไก่เนี่ย เพิ่มเขาเรียกเพิ่ม อัด ระบบ วัตต์อะ ระบบกำลังงานส่งอะแล้วก็ส่งต่อไปอีก step หนึ่ง เนี่ยก็เรียกสถานี relay มันถึงจะ FM ถึงจะรับได้ทั่วราชอาณาจักรถ้าไม่มีสถานี relay ก็รับไม่ได้ เนี่ยมันก็ต้องรับต่อเป็นทอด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  นะก็เหมือนกับเวลานี้คุณไปสังเกตมือถือของคุณน่ะ ทำไมมือถือของคุณเนี่ยโทรจากจังหวัดไหนมันก็ทั่วถึงกัน77จังหวัด แม้กระทั่งโทรไปต่างประเทศก็ยังโทรได้เลยโทรไปถึงอเมริกาที่ไหนที่ไหนก็โทรได้หมด นะ ก็เพราะว่ามันเกิดการ relay เกิดการส่งต่อเป็นช่วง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 ของมันเป็น เขาถึงต้องไปตั้งเสาอากาศเป็นช่วงเป็นช่วงเป็นช่วงพอมันพ้นนอกประเทศไปแล้วก็ผ่านดาวเทียมเลย ก็ต้องยิงผ่านดาวเทียมดาวเทียมนี่มันลอยอยู่รอบโลกหมด ดาวเทียมนี่มันก็เลยส่งไปยังทุกประเทศทั่วโลกได้หมด นะเพราะพอพ้นไปจากอาณาเขตพวกมันก็ขึ้นดาวเทียมเลย นี่เขายังกำลัง ว่าวิธีไอ้มือถือของเราอะฮัลโหลฮัลโหลมือถือของเราในอนาคตเนี่ย มันจะรับจากดาวเทียมตรงเลย คือทุกวันนี้เนี่ยมือถือของเราเนี่ยมันยังแค่ station ที่อยู่ในพื้นราบ แต่พอออกนอกประเทศมันถึงจะขึ้นดาวเทียม ต่อไปเนี่ยนะ หลังจากที่อีลอน มัสก์เนี่ยเขามีความตั้งใจจะส่งดาวเทียมทั้งหมื่นกว่าดวง โคจรให้มันเต็มรอบโลกหมดเลยหมื่นกว่าดวง แล้วรับส่งสัญญาณผ่านดาวเทียมหมื่นกว่าดวงนี้ทั้งหมดเลยเพราะทุกจุดของโลกต่อให้คุณอยู่ในป่าทึบอยู่ในภูเขาในถ้ำคุณจะรับสัญญาณได้หมดเลยเพราะว่ามันเป็นสัญญาณดาวเทียม ไม่ใช่สัญญาณจากไอ้เสาจาก ภาคพื้นไม่ใช่ ซึ่งเวลานี้เขากำลังทำอยู่ นะดาวเทียมก็กำลังส่งอยู่ นะ ถ้าครบดาวเทียมหมื่นกว่าดวงเมื่อไหร่ เมื่อนั้นก็ต่อไปมือถือเป็นสัญญาณจากดาวเทียมแล้วไม่ได้มาจากเสาไอ้สัญญาณตั้งโดเดโดเดอย่างนั้นอีกแล้ว นะซึ่งก็จะทั้งเร็วกว่า นะทั้งเร็วกว่าเสียงดีกว่าอะไรทุกอย่างดีกว่ารอบโลกเลยใช้ได้หมด นะ นี่คือวิวัฒนาการของมือถือในอนาคต <coughs> เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยปูพื้นฐานว่า คำว่ามิติ ต่างๆที่เราเรียกว่า dimension เนี่ย มันมีทั้งในความหมายทั่วไปความหมายฟิสิกส์ความหมายทางจิตเป็นอย่างไร นะ ครั้งต่อไปเนี่ยผมก็จะมาเข้าถึงว่า ในเมื่อมันเป็นเช่นนี้ และมิติต่างๆตั้งแต่มิติที่1 2 3 4 5 6 7 8เป็นต้นไปเนี่ย มันคืออะไร แล้วมันมีทั้งหมดกี่มิติ ที่เป็นที่ยอมรับของนักวิทยาศาสตร์ นะแล้วมิติต่างๆเหล่านั้น มันให้ผล นะ ทางด้านฟิสิกส์อย่างไร ให้ผลทางด้านจิตใจอย่างไร ถ้าในทางฟิสิกส์มันก็เกี่ยวกับเรื่องกายภาพของจักรวาล นะฮะว่าวัตถุชิ้นนั้นคุณลักษณะแบบนั้นรูปร่างแบบนั้นมันดำรงของมันตามสถานภาพในอวกาศในจักรวาลอย่างไร นะ ในขณะที่ถ้าเป็นมิติในทางจิตก็จะได้รู้ว่าจิตเนี่ยมันมีคุณสมบัติมีคุณภาพ นะมันดีเลิศขนาดไหนเข้าใจธรรมชาติเข้าใจความเป็นไปของธรรมะต่างๆเป็นเช่นไร นะ ก็จะครั้งต่อไปก็จะอธิบายเอามาปนรวมกันระหว่างมิติในทางฟิสิกส์กับมิติในทางจิตเริ่มตั้งแต่มิติที่1เป็นต้นไปว่ามิติที่1คืออะไรยันเรื่อยไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ปูให้พื้นฐานว่ามิติในทางฟิสิกส์กับ